มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
เปิดหัวศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้ครับอาทิตย์แรกของเดือนเมษายนครับซัลโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนสวัสดีครับน้องชายจะเจอกับทางด้านเดโชเล็กปอบริรักษ์
ใช่ครับ
ดูร่างกายโอ้เนื้อตัวดีมากล่าสุดชกไว้เมื่อไหร่ครับน้อง
หนึ่งธันวาครับ
หนึ่งธันวาคมก็ไม่นานเท่าไหร่สี่เดือน
ใช่ครับ
เคยหยุดชกนานแบบนี้ไหม
ก็มีโคโควิดรอบแรกครับ
อ๋อรอบแรกใช่ไหมช่วงต้นปีที่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีผลไหมหยุดไปนานๆแล้วกลับมาชกไฟแรก
ไม่มีผล
ไม่มีนะ
ใช่ครับ
ไฟที่ชกน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์
ใช่ครับ
เมื่อวานพี่ไปดูไปดูเดโชเล็กมาร่างกายเขาก็ไม่แพ้เราเลย
ใช่ครับ
แล้วดูเหมือนรูปร่างของเขาจะสูงกว่าเรานิดๆไหม
ใช่ครับ
รู้สึกกังวลอะไรไหมครับ
ก็ไม่กังวลครับ
เขาเป็นมวยเข่าแข็งแรงนะ
ใช่ครับ
แล้วเราอะ
ก็เหมือนกันครับคล้ายๆกันครับ
เข่าเหมือนกัน วางแผนกับเกมการชกไฟนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เตรียมแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ
เตรียมแล้วแต่ยังบอกไม่ได้
ใช่ครับ
ไฟนี้ปล้ำใครบ้างเดโชเล็กเขามวยเข่าด้วยนะ
มี ปล้ำกับพี่เขี้ยวพยัคฆ์เพชรสุวรรณแล้วก็อินทราชครับ
โอ้โหระดับเขี้ยวพยัคฆ์เลย
ใช่ครับ
สบายใจขึ้นไหมพอพี่บิ๊กเขี้ยวพยัคฆ์เข้ามาซ้อมในค่ายแล้วเรารู้สึกอบอุ่นไหม
ก็ อบอุ่นครับสบายใจขึ้นครับ
สบายใจนะมีเทคนิคอะไรหลายอย่างพี่เขาถ่ายทอดให้ไหม
ใช่ครับ
ถ่ายใช่ไหมช่องเจ็ดคู่แรกครั้งนี้เราคาดหวังอะไรไปบ้าง
ก็คาดหวังว่าจะรับชัยชนะให้ได้ครับ
อ่ะเสี่ยบูมอาชีพล่วงหน้าไว้ไหม
อาชีพครับ
เท่าไหร่ครับอาชีพล่วงหน้า
สามหมื่นแล้วครับ
สามหมื่น
ใช่ครับ
เราคิดว่าเกมมันจะออกมาแบบไหนเพราะต่างคนต่างเป็นมวยเข่าอ่ะร่างกายก็ดีพอๆกัน
ก็น่าจะสนุกนะครับสนุก
สนุกนะ
ใช่ครับ
อยู่กับพี่บูมเป็นไงบ้างใจดีไหม
ดีครับบำรุงดีครับ
บำรุงดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ชกดีชกชนะมีอาชีพมีอะไรให้ตลอด
มีทุกไฟครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับน้อง
ปีนี้สิบเก้าแล้วครับ
สิบเก้าปีก็ใกล้กัน เดโชเล็กก็สิบ สิบเก้าเหมือนกันโอ้อายุเท่ากันเลย
ครับ
คาดหวังอะไรไว้ไว้บ้างครับกับเส้นทางชีวิตนักมวยของเรา
ก็หวังว่าจะได้เป็นยอดมวยแล้วก็แชมป์เวทีมาตรฐานครับ
เคยชิงแชมป์บ้างยังครับ
ยังเลยครับ
ยังนะก็วันอาทิตย์นี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกแล้วกัน
ใช่ครับ
โชว์ฟอร์มดีๆก็อาจจะมีโอกาสในการชิงแชมป์เร็วๆนี้
ครับผมครับผม
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ยูฟ่าบูมเด็กเซียนแล้วก็ซันโวด้วยครับ
ฝากแฟนคลับยูฟ่าบูมเด็กเซียนและ เอฟ ซี ทั่วประเทศครับช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมนี่คือซันโวยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับจะเจอกับเดโชเล็กปอบริรักษ์เปิดหัวนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้แพ้ชนะไม่รู้แต่ผมเชื่อเหลือเกินว่าค่ายนี้ครับยูฟ่าบูมเด็กเซียนเดือดทะลุจอแน่นอนขอบคุณน้องมากๆครับผม สวัสดีครับ